ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้เรามารีวิวผลแล้วก็เนื้อหมอนทองต้นดำนะคะ เป็นทุเรียนของภาคใต้เลยนะคะ วันนี้เราก็อ่าอันนี้จะส่งให้ลูกค้านะคะ ไปกับรถกระบะนะคะที่มารับต้นทุเรียนนะคะอ่าส่งไปที่จังหวัดตากนะคะ แม่สอดนะคะอำเภอแม่สอดอ่าลูกค้าที่สนใจนะคะ ผลทุเรียนหมอนทองต้นดำนอกฤดูนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนนอกฤดูเลยนะคะอ่าผลลักษณะผลลูกเขาจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่เนื้อเขาก็จะเหลืองเข้มอร่อยแบบนี้นะคะ ลักษณะเปลือกผลนะคะเขาจะหนากว่าทุเรียนปกตินิดนึง แต่ก็จัดว่าบางกว่าหมอนทองทั่วไปนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นทุเรียนที่นอกฤดูเลยนะคะ ดูเนื้อนะคะด้านใน เนื้อด้านใน เดี๋ยวน้องแอดมินขยับเนื้อให้ดูหน่อยดู เดี๋ยวให้ดูเนื้อ อันนี้นะคะเนื้อนะคะ เนื้อ เนื้อแบบเหลืองมาก อันนี้เป็นทุเรียนแก่นะคะ ทุเรียนเราเพิ่งตัดมาคั่วแบบใหม่ๆเลย ดูคั่วนะคะ คั่วยังไม่เหี่ยว เพิ่งตัดมาเมื่อวานเองนะคะ เนี่ยดูคั่วนะคะ ทุกลูกเลย คั่วยังสดใหม่มากนะคะ เนื้อก็จะเหลืองแบบนี้ เพราะว่าเราตัดทุเรียนแบบแก่จัดนะคะ ลักษณะผลสวยนะคะ อันนี้ลูกเล็ก ลูกเล็ก อ่า น้ำหนักอยู่ที่ สี่กิโลนะคะ ผลนี้ อ่า ลูกนี้อยู่ที่ สี่กิโลครึ่งนะคะ เนื้อจะแน่นมากนะคะ เปลือกบาง เปลือกบางนะคะ เม็ดของเขาจะเล็กมากนะคะ เม็ดก็จะมีเม็ดผสมนะคะ เม็ด เม็ดเล็ก เม็ดลีบนะคะ เม็ดโต เม็ดโตมีน้อยมากเลยนะคะ ส่วนมากเม็ดจะลีบทั้งหมดเลยนะคะ หมอนทองต้นดำ ดูเนื้อน่ากินมากนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ผลทุเรียนนะคะ ผลทุเรียนหมอนทองต้นดำนะคะ เรามีจำหน่ายกิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ บริการส่งทั่วไทย จะตัดทุเรียนแบบแก่แบบนี้ เนื้อประมาณนี้ส่งนะคะ อ่า ลูกค้าเอาไปนะคะ ถ้าอยู่ภาคเหนือภาคอีสานส่งไปสองวันไปถึงลูกค้าก็กรอบนอกนุ่มในพอดีเลยนะคะ เราจะไม่ส่งแบบทุเรียนสุกนะคะ จะส่งแบบทุเรียนแก่แบบนี้นะคะ ทุเรียนแบบตัดมาใหม่ๆ ผลก็จะแบบแก่แก่จัดแบบนี้เลยนะคะ เอาไปสุกเองที่ลูกค้านะคะ อ่า ดูนะคะ สวยมาก ทุกร่องพูลูกหมุนหมุนหน่อย หมุนเดี๋ยวหมุนให้ดูร่องพูนะคะ ทุกร่องพูนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ร่องพูที่เล็กก็ยังแบบตึงมากนะคะ ตึงแบบเนื้อทั้งหมด เนื้อล้วนๆ เปลือกน้อยมากเลย คุ้มค่ามากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันบ้างดูนะคะ คุ้มค่ามากนะคะ เนื้อแบบเต็มเต็มร่องเลยนะคะ เนื้อเต็มทุกร่องพูเลยลูกค้าดูนะ อ่า สวยมากเลยนะคะ เนื้อเขาจะเต็มทุกร่องพูเลย ลูกนี้ก็เหมือนกันดูนะคะ แต่ละร่องพูเนื้อแบบเต็มเต็มแบบนี้เลย อร่อยมากเลยนะคะ ลูกค้าเนื้อแบบโตมาก ดูร่องพูของผลนะคะ ลูกนี้นะคะ น้ำหนักผลอยู่ที่ อ่า แปดกิโลนะคะ แปดกิโลลูกนี้ แปดกิโลสี่ขีด อ่า ลูกนี้ก็จะอยู่ที่สี่กิโลนะคะ ลูกนี้ก็สี่กิโลครึ่งนะคะ น้ำหนักผลจ จะประมาณนี้เลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ สั่งซื้อผลทุเรียนหมอนทองต้นดำนะคะ ของภาคใต้นอกฤดูนะคะ กิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาท น้ำหนักผลจะอยู่ที่ สาม กิโลขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวจะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ลูกเล็กไม่มีนะคะ มีแต่ลูกไซส์พอดีไซส์มาตรฐานดูนะคะ เนื้อ อันนี้คือเนื้อของทุเรียนหมอนทองต้นดำนะลูกค้าดูนะ สวยมากนะคะ เนี่ยเหลืองฉ่ำเลยนะคะ เปลือกบางด้วย นอกฤดูก็บางนะคะ ถ้าในฤดูจะบางกว่านี้อีก อันนี้เป็นนอกฤดูนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สั่งซื้อน้องแอดมินได้เลยทางไลน์นะคะ อ่า แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ทุเรียน เนี่ยภูโตๆนะคะ ต้องโตๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็อ่า แอดไลน์ทางไลน์แล้วก็แจ้งได้เลยต้องการกี่ลูกนะคะ เดี๋ยวทางร้านก็จะจัดส่งไปให้ลูกค้าทั่วไทยสองวันนะคะ ส่งเป็นผลทุเรียน เนี่ยคั่วใหม่มากนะคะ แต่เนื้อทุเรียนก็เหลืองมาก เพราะเราตัดทุเรียนแก่จัดนะคะ สนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ